สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาอยู่ด้วยกันใน หัวข้อการแก้โจทย์ปัญหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวน การหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมกันก่อน ว่าเรามีวิธีการหาอย่างไรนะคะ ซึ่ง การหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมทำได้โดยการนำ ความยาวของด้านทั้ง 3 มาทำอะไรกันคะ มาบวกกันนั่นเองค่ะ ดังนั้นจากรูปนี้นะคะ เราสามารถหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมได้ นั่นก็คือนำ 3.5 บวก 3 บวกกับ 4 นะคะ ซึ่งการบวกอย่าลืมว่าเราต้องวางตัวเลขให้ตรงหลักค่ะ โดยเราจะต้องบวก หลักที่อยู่ทางขวามือก่อนนะคะ 5 ไม่ได้บวกกับตัวไหนเลย ดึง 5 ลงมาค่ะ จากนั้นทศนิยมดึงลงมานะคะ3บวก3บวก4ได้เท่ากับ 10 ความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม ACD เท่ากับ 10.5 เซนติเมตรค่ะ รูปต่อไปนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใดคะนักเรียน เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเอง เพราะมีความยาว เท่ากันอยู่ 2 ด้านนะคะ ดังนั้นด้าน RP ก็จะยาวเท่ากับ 3 เซนติเมตรเช่นกันค่ะ หาความยาวรอบรูปนำด้านทั้ง 3 มาทำยังไงกันคะ มาบวกกันนะคะ ดังนี้ค่ะ 5.3 บวก 3 บวก 3 นะคะ เหมือนเดิมบวกตัวเลขให้ตรงหลัก โดยบวกจากหลักที่อยู่ทางขวามือก่อนนะคะ 3 ดึงลงมาค่ะ จุดทศนิยมดึงลงมา จากนั้น5บวก3บวก3เท่ากับ 11 ค่ะนักเรียน ได้แล้วค่ะคำตอบความยาวรอบรูปของสามเหลี่ยม KRP เท่ากับ 11.3 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม เราหาได้โดยนำ ความยาวของด้านทุกด้านมาบวกกันนั่นเองเนาะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาแก้โจทย์ปัญหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราอ่านโจทย์ไปพร้อมกันค่ะ ก้องใช้แผ่นไม้รูปสามเหลี่ยม ที่มีด้านแต่ละด้านยาว 26 เซนติเมตร 34 เซนติเมตร และ 40 เซนติเมตร กลิ้งไปตามความกว้างของทางเดินในแนวนอน ได้ 2 รอบพอดีนะคะ ทางเดินนี้กว้างกี่เมตร ซึ่ง ก่อนอื่นนะคะ เราจะทำการจำลองแผ่นไม้สามเหลี่ยมขึ้นมาค่ะนักเรียน โดยให้ความยาวแต่ละด้านตามที่โจทย์กำหนดนะคะ นั่นก็คือ 26 34 และก็ 40 นั่นเอง ซึ่งเราจะได้ เป็นรูปสามเหลี่ยมดังนี้นะคะนักเรียน จากนั้นเราก็จะทำการหาความยาวรอบรูป โดยทำยังไงคะนักเรียน นำด้านทั้ง 3 มาบวกกันนั่นเองนะคะ จากนั้นค่ะ เราจินตนาการไปกับคุณครูนะคะ เราจะใช้แผ่นไม้นี้นะคะ นักเรียนกลิ้งไปตามแนวทางเดินนะคะ ปรากฏว่ากลิ้งไปครบ 2 รอบพอดีนะคะ ซึ่งโจทย์ถามหาทางเดินว่ากว้างกี่เมตรนะคะ ดังนั้นเมื่อเราหาความยาวรอบรูปของไม้สามเหลี่ยมนี้แล้วนะคะ เราก็จะหาความกว้างของทางเดินโดยการนำความยาวรอบรูปของไม้สามเหลี่ยมนี้นะคะ คูณด้วย 2 ค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะนักเรียน วิธีทำนะคะนักเรียน ก่อนอื่นเราก็จะหาความยาวรอบรูปของแผ่นไม้ก่อน โดยนำความยาวของแต่ละด้านมาทำอะไรกันคะ มาบวกกันนั่นเอง นั่นก็คือ 26 บวก 34 บวกกับ 40 ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่ากับ 100 ค่ะ มีหน่วยเป็นเซนติเมตรนั่นเองนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะมาหาความกว้างของทางเดิน ซึ่งเขาบอกว่า แผ่นไม้นี้กลิ้งไปได้กี่รอบคะ 2 รอบ นั่นก็คือ 2 คูณกับความยาวรอบรูปของแผ่นไม้นะคะ ซึ่งก็จะได้เท่ากับ 2 คูณกับ 100 ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่ากับ 200 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ แต่โจทย์ถามหน่วยเป็นอะไรคะนักเรียน หน่วยเป็นเมตร ไม่ใช่เซนติเมตร ดังนั้นเราตอบ 200 เซนติเมตรได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เราจะต้องเปลี่ยนหน่วยเซนติเมตรให้เป็นเมตรก่อน นักเรียนจำได้ไหมคะว่า หน่วยเซนติเมตรกับหน่วยเมตรมีความสัมพันธ์กันอย่างไร เก่งมากค่ะ 100 เซนติเมตรเท่ากับ 1 เมตรค่ะ ดังนั้นเราก็จะแปลง 200 เซนติเมตรให้กลายเป็นเมตรโดยนำ 200 หารกับ 100 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 2 เมตรค่ะนักเรียน ดังนั้นทางเดินนี้กว้างกี่เมตรนะคะ กว้าง 2 เมตรนั่นเองค่ะ และอย่าลืมเขียนตอบให้เรียบร้อยค่ะ ข้อต่อไปค่ะนักเรียน ชัยออกแบบชั้นวางของที่ประกอบด้วยไม้รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วซ้อนกัน 3 ชิ้นนะคะ โดยแต่ละชิ้นมีฐานยาว 0.4 เมตร ด้านประกอบมุมยอดยาวด้านละ 0.3 เมตร ชัยจะต้องใช้ไม้ทำชั้นวางของอย่างน้อยเท่าใดนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูภาพจำลองของชั้นวางของ ที่ประกอบไปด้วยรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วซ้อนกันอยู่ 3 ชิ้นนะคะ ดังรูป ที่เป็นสีส้มนี้นะคะนักเรียน ด้วยเราจะพิจารณา รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว 1 รูปก่อนนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าโจทย์กำหนดว่าฐานมีความยาวเท่าไหร่คะนักเรียน 0.4 เมตรค่ะ แล้วด้านประกอบมุมยอด ยาวด้านละเท่าไหร่นะคะ 0.3 อีกด้านก็ต้องยาว 0.3 เช่นกัน เพราะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะนักเรียน จากนั้นเราก็ทำการหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม ก็จะทำให้เราทราบว่าจะต้องใช้ไม้ ยาวเท่าไหร่นะคะใน 1 ชิ้น แต่ในโจทย์มีทั้งหมด 3 ชิ้น เราก็จะต้องคูณ 3 ด้วยนะคะ มาดูวิธีทำค่ะนักเรียน ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะ หาว่าชั้นวางที่ประกอบด้วยไม้รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว 1 ชิ้นจะต้องใช้ไม้เท่าไหร่นะคะ ซึ่งก็คือความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเองค่ะ หาได้โดยนำความยาวทั้ง 3 ด้านมาทำอะไรกันคะ มาบวกกันนั่นเองค่ะ นั่นก็คือ 0.4 บวก 0.3 บวก 0.3 ค่ะ ได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน ได้เท่ากับ 1 เมตรนั่นเองค่ะ เมื่อเรา ทราบ ความยาวของไม้ที่ต้องใช้ใน 1 ชิ้นแล้ว จากโจทย์จะต้องประกอบกัน กี่ชิ้นคะนักเรียน มี 3 ชิ้น ดังนั้นค่ะ เราก็จะหาค่ะว่า 3 ชิ้นน่ะจะใช้ไม้เท่าไหร่ โดยนำ 3 คูณกับ 1 ค่ะนักเรียนที่เราได้จาก 1 ชิ้นนะคะ 1 คูณ 3 ก็ได้ 3 ค่ะนักเรียน ได้คำตอบแล้วค่ะ นั่นก็คือ 3 เมตรนะคะ ดังนั้นชัยจะต้องใช้ไม้ทำชั้นวางของยาว 3 เมตรค่ะ แล้วก็อย่าลืมเขียนคำตอบให้เรียบร้อยนะคะ มาต่อกันในข้อที่ 3 ค่ะนักเรียน บอลปักเสา 3 ต้นไม่ให้อยู่ในแนวเดียวกัน โดยต้นที่ 2 ห่างจากต้นแรก 5 วา ต้นที่ 3 ห่างจากต้นที่ 2 6 วา และห่างจากต้นแรก 10 วานะคะ ถ้าบอลนำเชือกยาว 70 วาล้อมรอบเสาทั้ง 3 ต้นนี้ให้เป็นรูปสามเหลี่ยม จะล้อมได้มากที่สุดกี่รอบนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เรามาจำลองเสาทั้ง 3 ต้นที่บอลปักกันก่อนนะคะ คุณครูจำลองเป็นดังนี้นะคะ ซึ่งนักเรียนอาจจะ ได้คนละแบบกับคุณครูก็ได้นะคะ แต่ เราจะ ไม่ปักเสาทั้ง3ต้นนี้ให้อยู่ในแนวเดียวกันนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดว่าไม่ให้อยู่ในแนวเดียวกันค่ะ จากนั้นคุณครูก็ทำการ โยง เส้นนะคะ เพื่อ เชื่อมระหว่างเสาแต่ละต้นค่ะ ดังนี้นะคะ เสาต้นที่1ห่างจากต้นที่2 5 วา ต้นที่2ห่างจากต้นที่3 6 วา ต้นที่3ห่างจากต้นที่1 10 วานั่นเองค่ะ ซึ่ง เราจะต้องหาความยาวรอบรูปของ เสาทั้ง3ต้นนะคะที่ปักกันก่อน จากนั้นนะคะ เราค่อยมาหาค่ะว่าเชือก 70 วานี้จะล้อม เสา 3 ต้นที่เป็นรูปสามเหลี่ยมได้มากที่สุดกี่รอบนะคะ วิธีทำค่ะนักเรียน นำเชือกล้อมเสาทั้ง3ต้น1รอบนะคะ จะต้องใช้เชือกยาวเท่าไหร่ นั่นก็คือหาความยาวรอบรูปของเสาทั้ง3ต้นที่ถูกล้อมเป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ นั่นก็คือนำ5บวก6บวก10ค่ะ ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ 21 หน่วยเป็น วานั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียนทำยังไงต่อคะ นำเชือกที่ยาว 70 วามาล้อม รอบเสาทั้ง3ต้นจะล้อมได้กี่รอบ ซึ่งเราก็จะนำ 70 นะคะ หารด้วย 21 ค่ะ ว่าจะได้กี่รอบนะคะ ซึ่งนักเรียนก็จะต้องตั้งหารเพื่อหาคำตอบนะคะ ด้วยนำ 70 ที่เป็นตัวตั้งเขียนไว้ข้างในเครื่องหมายหาร และนำ 21 ที่เป็นตัวหารเขียนไว้ด้านนอกดังนี้ค่ะ จากนั้นนะคะนักเรียนก็หาค่ะว่า 21 คูณจำนวนใด เท่ากับ 70 หรือว่าใกล้เคียง 70 ค่ะ นั่นก็คือ 21 คูณ 3 ค่ะนักเรียนได้เท่ากับ 63 ลบกันได้เท่ากับ 7 นั่นเองนะคะ 70 ลบ 63 ได้เท่ากับ 7 ดังนั้นเราได้คำตอบแล้วค่ะนักเรียน ว่า จะล้อมรอบเสาทั้ง 3 ต้นได้ 3 รอบและเหลืออีก 7 วานั่นเอง ซึ่งโจทย์บอกว่าได้มากที่สุดกี่รอบนะคะ เราก็จะตอบค่ะว่า ล้อมได้มากที่สุดเพียง 3 รอบนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมเขียนคำตอบให้เรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอฝากแบบฝึกหัดให้นักเรียนกลับไปฝึกฝนทำด้วยตนเอง แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ